นี่ครับซานตาคลอส นี่นะนอนอยู่กันเต็มเลย นะ มีพัดลมนะกำลังเป่าขึ้นมาเนาะบอลลูนชัดเจนทุกเม็ดชัดเจนทุกดอกมั่นใจได้ Light Farm บริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัดนะใครสนใจตัวไหนนะทักไลน์เลย ไลน์ add นะมี at นำหน้า Light Farm 111มี1 3ตัว Light Farm Light Farm LIGHTFARM Light ที่แปลว่าแสงแล้วก็ฟาร์มฟาร์มแกะ @lightfarm11 โอ้มีเยอะมีเป็นพันแบบนะตอนนี้โรงงานน้ำตาลโรงงานขวดซอสโรงงานปุ๋ยก็สั่งนะสั่งคือทำได้ทุกแบบนะลูกค้ามีแบบมาก็ได้หรือใช้แบบของเราก็ได้เรามีเป็นพันๆแบบนะมีไดโนเสาร์มีนู่นมีนี่เต็มไปหมดนะ นี่ซานตาคลอสนะ นี่บอลลูน พวกนี้ต้องเสียบลมตลอดนะต้องเป่าลมตลอดก็คือใช้พัดลมเป่าตลอดนะครับนะ นี่เลยอันนี้จะไปสกายวอล์คเขาค้อนะ นี่ไปทุ่งไฮเดรนเยีย ทุ่งไฮเดรนเยียขอบคุณผู้ใหญ่นะสั่งเยอะมากเลย นะที่เพชรบูรณ์นะเขาค้อ ใครรู้จักทุ่งไฮเดรนเยียใครเคยไปเที่ยวบ้างนะ ผู้ใหญ่นะอยู่ที่ทุ่งไฮเดรนเยียอยู่ที่เขาค้อนะ สั่งมาโอ้โหหลายสิบลูกเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมมีเวลาไปหาแน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้เย็บบอลลูนส่งไม่ทัน กราบขออภัยพี่ๆท่านใดที่ช้าอยู่นะผมอยู่สิงห์บุรีอำเภออินบุรีแวะเวียนมาใครผ่านไปผ่านมาแวะมากึบกันได้ มากินต้มไก่กันมากินต้มไก่กันเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านบางคนโทรมาบอกว่าหลอกหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าไม่มี ของจริงตัวจริงชัดเจนบริษัท Light Farm บริษัท Light Farm นี่เดี๋ยวดูบริษัทผม นี่เลย นะ บริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัดบริษัทโซลาร์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะ นี่เลย นะ ติดถนนเอเชียนะอันนี้ถนนเอเชียถนนเอเชียอยู่นี้ ทุกจังหวัดต้องผ่านหน้าบ้านผมนะห้ามนั่งเรือดำน้ำกับขึ้นเครื่องบินนะถ้าขับรถอ่ะอยู่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยต้องผ่านหน้าบ้านผมจะเข้ากรุงเทพนะไม่ใช่ถ้าใครไม่ผ่านก็คือลัดเลาะคลองเพราะถนนเอเชียเนี่ยเป็นถนนที่ ผมอยู่สิงห์บุรีก่อนถึงนครสวรรค์ก่อนถึงชัยนาทนะถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยแต่ถ้าพี่มาจากภาคเหนือเนี่ยพี่จะเข้านครสวรรค์และชัยนาทอุทัยธานีชัยนาทเสร็จจะเจอบ้านผมติดถนนเอเชียมีคนบ้าใส่หมวกแดงๆเงี้ยติดป้ายอยู่แถวนี้ แวะได้แวะได้ แวะชมกัน นะแต่ไม่มีให้ชมหรอกเพราะว่าส่วนมากก็ส่งหมดเลย นะทำเสร็จส่งทำเสร็จส่งทำเสร็จส่งไม่มีให้ดูอ่ะไม่ต้องมาดูมาเดียวมากึบมากินต้มไก่มากินต้มไก่เนาะมันส่งงานไม่ทันส่งงานไม่ทันช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีนะฝากพี่ๆด้วยท่านใดจะ ลังเลใจอยู่ว่าจะหลอกไม่หลอก
มาตรฐานและความจริงใจ
คือพี่มาดูแล้วกันคือบางทีพูดยากเรื่องเนี้ยนะ ไม่รู้จะพูดยังไง บางคนบอกว่า โอ้ยังไงวะเนี่ยยังไงยังไงก็แล้วแต่พี่ทักไลน์ก่อนบางคนผมบอกว่าไม่เห็นมีรูปให้ดูเลย ผมบอกไปดูในเว็บไซต์ พอบอกส่งลิงก์ให้ก็บอกไม่กล้ากดก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องกดนะ ก็ดูในเฟซกรุณาเลื่อนหน่อยเลื่อนเลื่อนลงไปลึกๆ เพราะเราลงแบบไว้ทุกวันเนี่ยมันเยอะมันเยอะ มันเยอะไง แบบมันเข้าใจคำว่า Facebook ไหมพอเราลงไปเรื่อยๆเนี่ยลงตั้งแต่เดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้ว3เดือนแล้ว มันจะอยู่ต่ำมาก มันจะอยู่ลึกก็เลื่อนลงไป แต่ถ้าไม่เลื่อนกรุณาบอกเลยว่า อยากได้แบบไหนอยากพี่อยากได้ไดโนเสาร์พี่อยากได้งานวันเด็ก พี่อยากได้งานมาตรุษจีน นะ อยากได้งานอะไร เราจะส่งให้ทักไลน์ทักไลน์ ไลน์ @lightfarm111 อันนี้เก็บใส่กล่อง เตรียมออกเลย เพราะวันหนึ่งเราออกทุกวันเนาะ ใส่กล่อง เป็นชุดเป็นชุด นะ คือพูดง่ายๆเจ้าของเขารออยู่ อันนี้ร่อนกลางแดดเลย นะที่ Light Farm มันจะมีพัดลมทุกตัว มันจะมีพัดลมทุกตัว นี่เลยพัดลม blower ต้องเสียบปลั๊กทุกตัว นะ นี่นะ บอลลูน บอลลูนนะ อันนี้จะเก็บใส่กล่อง เก็บใส่กล่องเนาะแดดก็ส่องหน้ามองไม่เห็นกล้องเลยตอนนี้นะ นี่พัดลมมัน ได้ป่ะ ใส่กล่องพร้อมส่ง รอหน่อยพี่ๆท่านใดสั่งมาเห็นเจ้าของเห็นก็ชื่นใจแล้วก็นอนลุ้นกันมา15 วันเยี่ยวเหนียวเลยบอกว่าเฮ้ยจะโดนหลอกว่าวะ ของผมไม่มีชัดเจน บริษัท Light Farm เราเนี่ยค้าขายมาเป็น10 ปีนะเราจำหน่ายไฟประดับไฟตกแต่ง อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไฟโซลาร์เซลล์นะชื่อบริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัด บริษัทโซล่าฟาร์มประเทศไทยจำกัด2บริษัทนะ ไป search ดูได้ไป search ดูได้เราค้าขายมานานนะ เราไม่มาทำอะไรมั่วซั่วอย่างนั้นนะเราไม่ใช่ มิจฉาชีพเรามิตรแท้มิตรแท้ <laughs> ตัวจริงตัวจริง นะแบบไหนสั่งได้นะครับ บริษัทไหนอยากได้ยังไงให้เราออกแบบให้หรือพี่ออกแบบมาเราทำให้ได้หมดนะเป็นตัวอะไรก็ได้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะทำไม่ได้ ผมทำได้หมดมาสคอตของจังหวัดหลายจังหวัด เราเย็บให้หมดเราทำได้หมดนะลู่วิ่งต่างๆ ซุ้มโค้ง ซุ้มเปิดตัวสินค้านะ อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์จัดงานอีเวนต์เนี่ยมาเถอะขอให้บอก ผมบริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัดนะ จำหน่ายพวกนี้มาเป็น10 ปี พวกไฟประดับไฟตกแต่งนะงานของผมอะแต่ผมไม่กล้าพูดชื่อนะ <laughs> ทำไมถึงไม่กล้าพูดชื่อเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก ส่วนมากก็ไปกินต้มไก่กับพี่เขานะเป็นงานของเขางานเขาเราแค่ เอางานไปขายนะ ส่งให้ต่อหนึ่งนะ แล้วพี่เขาก็ไปจัดการไปดำเนินการกันอะไรกันนะ คือเขาก็ไปติดตั้งเรามีหน้าที่คือ support นะ เราฝ่าย support <laughs> นะ นี่ก็เริ่มแพ็ค ส่งแพ็คส่ง แพ็กซองแพ็กซอง นะของพี่นู้นที่ทุ่งไฮเดรนเยียนี่สั่งมาโหเยอะมากเนาะ Light Farm ของเราเนาะดูคลิปอื่นได้ผมพาชมฟาร์มตลอดแหละผมพาชมเรื่อยๆนะบางทีบางคลิปจะพาชมทุกคลิปไม่ไหวพี่บางคนบอกโอ้โหน่าเบื่อ <laughs> วันหลังมานั่งกึบๆกันมากินกันกินต้มไก่กันอะไรกันนะครับยินดีเรียนเชิญยินดีเรียนเชิญโอ้มืดไหมเนี่ย <laughs> เขาล่มแล้วเขาล่มโอ้ร้อนมากขอบคุณท่านใดที่จะสั่งไม่ต้องลังเลติดต่อเราได้ชัยหมวกแดงขอบคุณครับขอบคุณนะครับยังไม่จบนะ <laughs> ขอบคุณไว้ก่อนท่านใดที่จะใช้โอ้โหวันนี้หมวกแปลกๆขอบคุณนะครับท่านใดที่สั่งแล้วก็สั่งอีกได้ ถ้ามันซีดแล้วก็สั่งอีกได้ ท่านใดที่สั่งแล้วมีเพื่อนข้างๆถึงจะถูกกันและไม่ถูกกันช่วยแนะนำให้ผมหน่อยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สินค้าดีมี